อันท่องธาตุสี่มันมีช่วงหนึ่งที่ท่องมากๆอ่ะมันเห็นคนตรงหน้าตอนแรกเราโกรธเขาอยู่นะเพียงก็แยกแขนโนอาออกแยกหัวโนอาขึ้นแยกขาแยกตัวแยกออกไปเอ้ามันก็แค่อะไรสักอย่างประกอบรวมกันเฮ้ยแล้วกูไปโกรธเขาทำไมวะกลายเป็นว่าสติมันเริ่มมากขึ้นแล้วการที่เราเสียอารมณ์ไปกับความทุกข์หรือคนที่เราไม่พอใจอ่ะมันน้อยลงท่องธาตุกัมมัฏฐาน 4ท่องทำไมคะในเส้นทางของมรรคแปดนะลูกสัมมาทิฏฐิคือการที่เราสร้างความรู้ในเรื่องของกายเราทำความรู้จักก่อนธาตุสี่มันจะประกอบไปด้วยสี่ธาตุประกอบไปด้วยอะไรบ้างดินน้ำไฟลมถ้าพูดง่ายๆคือของแข็งนั่นแหละผมเราเป็นของแข็งกระดูกเป็นของแข็งของเหลวอะไรน้ำลายเลือดปัสสาวะต่างๆไฟคืออะไรก็อุณหภูมิในร่างกายเราไฟย่อยอะไรต่างๆระบบเผาผลาญลมคืออะไรก็ตดเลอเอิกอากเอิกอากนะคะก็เป็นลมในร่างกายเราทีนี้เราต้องการความเป็น auto ของจิตเราสมมุติอย่างพี่อันเวลาไปวัดเนี่ยเห็นพระปุ๊บแซลมอนแครอทช็อปเหลืองคำต่างๆที่เราแซวพระที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะแซวไหมคะไม่แต่มันเด้งขึ้นมาเองไอ้พวกเหล่านี้ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันคือ auto mode ของจิตถูกปะมันคือส่วนที่มันเหนือเจตนาฉะนั้นในการระลึกพระรัตนตรัยทักอารมณ์ท่องธาตุก็เป็นการที่เราต้องสร้างคุณสมบัติของจิตที่มันเป็น auto mode ที่มันเหนือเจตนาขึ้นมาในการจัดการตัวที่มันเหนือเจตนาในฝั่งที่มันเป็นอกุศลหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันอันนี้คือจุดประสงค์ของการท่องธาตุ